สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยเหมือนเช่นทุกคลิปค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับทุกๆคอมเมนต์ที่มีเข้ามาให้นะคะ จะดูโฆษณาจนจบก็ดีหรือว่าไม่จบก็ได้เป็นพระคุณอย่างสูงจริงๆค่ะ อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ เรียกได้ว่ามาดูกันหน่อย แฟนๆเขาเริ่มเรียกร้องแล้วนะ ว่าให้หลิงหลิงอะไปเล่นซีรีส์จีนสักเรื่องหนึ่งก็ยังดีนะ เขาบอกวงการบันเทิงจีนเตรียมต้อนรับหลิงหลิงแล้ว หน้าสไตล์นี้นี่คือเป็นที่ถูกอกถูกใจแฟนๆชาวจีนมาก เพราะอย่างที่ทราบกันนะ มีถ้าใครเกิดทันนะ สมัยก่อนหนังฮ่องกงดังมาก เป็นประมาณน่าจะยุค แปดสิบ นะคะ ดาราฮ่องกงนางเอกหน้าอย่างเงี้ย หน้าอย่างหลิงหลิงอย่างเงี้ยเยอะแล้วก็ดัง แล้วพอมาช่วงปลายๆก่อนที่วงการบันเทิงจะฮ่องกงจะแผ่วอ่ะ ก็เริ่มจะเป็นดารานำผู้หญิงที่หน้าเขาจะเก๋ๆหน่อยจะไม่หน้าสวยหวานอย่างนี้ เพราะฉะนั้นหน้าสวยหวานอย่างหลิงหลิงอ่ะหายไปจากวงการบันเทิงฮ่องกงอ่ะนานมาก จนมาเข้าสู่วงการบันเทิงจีนที่กลับมารุ่งอีกครั้ง แต่ก็ยังไม่เท่าฮ่องกงนะในความรู้สึกของเอนะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะ วงการบันเทิงจีนตอนนี้ซีรีส์จีนจะยังไงยังไง มันก็ยังไม่เท่าความดังสมัยฮ่องกงตอนนั้นน่ะ แต่ดาราจีนสมัยนี้ต้องบอกก่อนนะคะ หน้าสวยหวานอย่างหลิงหลิงนี่แหละนะ ไม่ว่าจะเป็นฟ่านปิงปิงหรือว่า เออชื่ออะไรนะที่อยู่เป็นเป็นดาราผู้หญิงที่หน้าหวานๆอยู่อุยกูอ่ะ เออ คนนั้นน่ะใครใครนึกชื่อออกบอกมาด้วย หน้าหวานเจี๊ยบเลยนะ เหมือนหลิงหลิงอย่างนี้แหละ เออ หวานประเภทเนี้ย กลับมานิยมอีกแล้ว แล้วก็มาดูกันค่ะ นะ ว่าชาวจีนเขาเรียกร้องยังไงบ้าง ทวงคืนหลิงหลิงกับประเทศจีน อ่า จะว่าอย่างนั้นก็ได้ มันเริ่มมาจากมีกระทู้หนึ่งค่ะ รวบรวมช็อตนะ ภาพยิ้มหวานของหลิงหลิงเวลายิ้มทีใจละลายเลย อ่ะ มาส่องคอมเมนต์แรกกันหน่อยเลยค่ะ คอมเมนต์แรกบอกว่า อืม โอ้โห หลิงหลิงยิ้มหวานละลาย ยิ้มอย่างนี้ก็ใจละลายไปทั่วโลกเลยสิ นะ เออ นี่ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า จบกัน จบกัน พอได้มาดูคลิปวิดีโอของหลิงหลิงอันนี้ที่ยิ้มอย่างนี้นะ อันอื่นที่ฉันไปดูมาเยอะมาแยะนี่ฉัน ฉัน ฉันทิ้งหมดเลย ฉันไม่ดูแล้ว เนี่ย ยิ้มได้อย่างมั่นใจ สวยงามและสง่างาม ทั้งสวยงามและสง่างาม ยิ้มตราตรึง ใครเห็นใครก็ต้องหลงรัก ยังกับเทพสวรรค์นางฟ้าชั้นใดมาโปรดก็ไม่ปาน เออ ถ้าแปลเป็นไทยก็ประมาณนี้นะ เขาบอกสุดยอด สุดยอด นะ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆคนก็เนี่ยแหละค่ะ ก็ส่งภาพตอนหลิงหลิงยิ้มหวานมาในอิริยาบถที่แตกต่างกันไป บางคอมเมนต์นี่ถึงขนาดที่ว่าขอไฟล์หน่อยอ่ะ อยากจะเก็บไฟล์อันนี้เอาไว้เลยนะคะ เนี่ย เรียกได้ว่าเป็นรอยยิ้มพิมพ์ใจธรรมชาติสุดๆ นี่นี่ไงคอมเมนต์นี้ไงจากอันเวย์บอกว่า มาที่จีนสิมันเล่นซีรีส์สักเรื่องหนึ่ง พวกเราอ่ะ พวกเราชาวจีนล้วนเป็นช่วยเกอช่วยเกอช่วยเกอก็แปลว่า โอป้าหล่อ โอป้าหล่อทั้งนั้นน่ะ เออ ประมาณว่ามาที่จีนสิมารวมตัวกับเราในกลุ่มแก๊ง กลุ่มแก๊งโอป้าที่หล่ออะไรอย่างเงี้ย เออนะ ก็มีการชักชวนกันในคอมเมนต์อย่างนี้ชวนหลิงหลิงไป อ่า นี่เขาบอกโอ้โห ยิ้มทีตางี้ หวานละลาย ไปไหนไม่ได้เลย คนนี้เรียนเสียง เรียนเสียงคำว่าสวยจริงๆในประเทศไทย แต่เขาเขียนทับศัพท์เป็นภาษาจีนว่าสวยจริงๆ อ่า นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ส่งสติกเกอร์น้ำตาไหลมา นานๆทีค่ะ นานๆทีจะได้เห็นดาราหน้าหวานแล้วแบบเป็นหวานแบบธรรมชาติอย่างเงี้ย ดูยากว่าศัลยกรรมนะ ถึงแม้ว่าน้องจะออกมายอมรับว่าน้องศัลจมูกมาก็เหอะ แต่มันรับหน้าน้องจนดู ดูธรรมชาติอะนะ ถัดมาค่ะ นี่ เขาบอก เออ คนที่ทำโพสต์เนี้ย ขอไฟล์ดิบ ไฟล์ดิบของคลิปนี้หน่อยนะ ฉันนี่แบบว่า ฉันจะเก็บเอาไว้อย่างดี ไม่ ไม่ ไม่ส่งต่อให้ใครเลย ขอร้องเหอะ ขอบคุณมากเลยที่แชร์มา เออ อะไรประมาณนี้นะคะ นี่เขาบอกว่า เนี่ย พอดูคลิปนี้นะ ก็ยิ้มแก้มไม่หุบอยู่คนเดียวเลยอ่ะ เออ เดี๋ยวคนอื่นจะหาว่าบ้าเนอะ แต่ประมาณว่าดูคลิปนี้เห็นหลิงหลิงยิ้ม แล้วก็ตัวเองก็ยิ้มไม่หุบตามไปด้วย อ่า นี่ อันนี้เขาบอกว่า <laughs> เขาบอกทันทีที่หลิงหลิงยิ้ม ตัว ตัว ตัวเขาเองก็ยิ้มแบบโง่ๆอย่างนี้ อ่ะ ก็ส่งสติกเกอร์ตลกๆมา ประมาณว่าเปรียบเทียบกับรอยยิ้มหลิงหลิงไม่ได้เลยนะคะ อ่ะ กวางตุ้งคนนี้บอกว่า แต่งหน้าบางๆอย่างเงี้ย สวย เออ นะคะ จากเสฉวน เสฉวนบอกว่า โอ้โห ยิ้มทีใจฉันละลายเลยอะ เออ นะคะ กระชากใจสุดๆ เออ ถ้าแปลเป็นไทยประมาณนี้ นี่ มองโกเลียนาย มองโกเลียใน มาดูหลิงหลิงด้วยค่ะ บอก สวยหวานงดงามมากๆ อืม นะ นี่ นี่เขาบอกยิ้มกระชากวิญญาณ เออ นะคะ อ่า เขาบอกโอ้โห เวลาตาเธอยิ้มทีนี่คือแบบ ส่งหัวใจเลิฟให้เลย นะ คือน้องหลิงหลิงนี่เป็นคนที่ยิ้มแล้วแบบ ยิ้มแล้วมีความสุขอ่ะ ยิ้มแล้วมันอิ่มเอมอ่ะ เออ นี่บางคนถึงขนาดให้ ประมาณว่าตาสัญลักษณ์ของคนจีนนะ ประมาณว่ารับรองว่าสินค้านี้คุณภาพเยี่ยมเกรด เอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า แล้วก็รวบรวมอิริยาบถของน้องหลิงหลิง นานา ที่ยิ้มแล้วก็นะ ต้องบอกก่อนว่าน้องหลิงหลิงเนี่ย จะว่าหน้าจำยากก็ได้นะ คือแต่เปลี่ยนการแต่งหน้า ก็หน้าตาเปลี่ยนไปได้ง่ายๆอ่ะ คือทำได้หลายลุค เออ ถ้าพูดอย่างเงี้ยทำได้หลายลุค เปลี่ยนการแต่งหน้าทีก็หน้าเปลี่ยนไปทีอ่ะ โชคดีมากๆที่น้องหลิงหลิงตัดสินใจถูก อะไรรู้ป่ะ ไม่เอาไฝที่แก้มทิ้ง เออ เนี่ยแหละมันเป็นแบบจุดเด่นที่ทำให้คนเขาจำหลิงหลิงได้ เพราะหลิงหลิงเนี่ย เป็นคนที่บอกว่าหน้าแบบ จะว่าจำยากก็ยาก จะว่าจำง่ายก็ง่าย แต่แบบหน้าสวยๆอย่างเงี้ยบางที ตอนเนี้ยมันมีคนสวยคนงามเยอะแยะใช่ไหมในวงการบางทีมันจำยาก พอมีไฝปุ๊บ อ๋อ คนนี้หลิงหลิง เออ น้องหลิงหลิงเนี่ย สวยแล้วก็มีสมองรู้จัก สร้างแบรนด์ตัวเองอ่ะ เออ นะคะ คนนี้ก็บอก โอ้ ขำมากเลยคลิปนี้ คือแต่ละคอมเมนต์คือแบบ นะ คือชอบรอยยิ้มของหลิงหลิงมากๆ แล้วหลิงหลิงนี่คือ อ่า คนนี้ยิ่งขำ นี่ เรียกหลิงหลิงว่า ถ้าแปลเป็นไทยนะ เมียจ๋า แบบทำเสียงอ้อนด้วยนะ เมียจ๋า เออ แต่เราก็ไม่รู้นะว่าคนที่เขียนเป็นผู้ชายผู้หญิงนะ เออ เรียกได้ว่าเป็น เป็นดาราที่สร้างความสุขดาราไทยที่ไปบุกตลาดเมืองจีนแล้วจริงๆ แล้วแถมครบเครื่องอ่ะ พูดภาษาจีนได้ด้วยทั้งจีนกลางจีนกวางตุ้งนะ เออ คนนี้เขาบอกว่า อันนี้มันเป็นวิดีโอที่สถานีบีเขาอัพมาใช่ไหม ก็ถามนะคะ ก็คงอยากจะดูเต็มๆอ่ะ ว่าน้องหลิงหลิงยิ้มยังไง สวยหวานแค่ไหน เป็นรายการอะไร นะ เรียกได้ว่า ดังระเบิดระเบ้ออะค่ะ เดี๋ยวต้องไปดูแล้ว เพราะว่าไปเห็นสัมภาษณ์หนึ่งของน้องหลิงหลิงเมื่อสองปีก่อนนะ น้องหลิงนี่สายมูตัวแม่เหมือนกันนะ ไหว้ด่า ไหว้ด่า ไหว้ทั้งเทพเจ้าจีน เทพเจ้าไทย วัดแขกอะไรก็ไป สายมูตัวจริง นะ เออ ลองดู ลองดู น้องหลิงหลิงนี่เป็นคนสวย มีสมอง แล้วก็พึ่งดวงมาด้วย ต้องบอกว่าดวงจริงๆ ย้อนกลับไปแค่สองปีก่อนน้องหลิงหลิงยังราศีไม่ขึ้นเท่านี้พอคนดวงมันจะดังนะราศีอะไรมันขึ้นน่ะมันมันมันดูแล้วมันมีเสน่ห์อ่ะไม่ใช่ว่าสองปีก่อนไม่สวยนะสองปีก่อนก็สวยแล้วแต่ตอนนี้ที่ดังระเบิดระเบ้ออยู่ดีๆก็มาสวยขึ้นซะงั้นมีเสน่ห์ขึ้นมาซะอย่างนั้นน่ะนะเอาล่ะดวงคนเรามันจะดังมันก็ดังอ่ะเออแข่งอะไรแข่งได้แข่งวาสนาแข่งโชคอะไรพวกนี้แข่งกันไม่ได้นะอ่ะสำหรับคลิปหน้านะ มาคอยดูกันนะคะว่าจะอัปเดตเรื่องราวอะไรใครมีคอมเมนต์ว่ายังไงกันบ้างนะ จะให้ยอมให้หลิงหลิงไปเข้าวงการบันเทิงซีรีส์จีนบ้างไหมแต่ก็ต้องระวังนะเพราะตอนนั้นเอจำได้สมัยกอล์ฟไม้อะที่เป็นนักร้องแกรมมี่อะไม้อะว่าหล่อแล้วนะพอไปวงการจีนอะให้เล่นเป็นพระเอกก็จริงแต่เล่นเป็นบทตือโป๊ยก่ายอะมันก็ต้องเล่นเป็นใส่ชุดตือโป๊ยก่ายด้วยแล้วค่อยตอนหลังมาหล่ออะไรอย่างเงี้ย อืมมันก็เนอะนิดนึงเขาก็คงเห็นเราเป็นดาราไทยอันนี้หรือเปล่าไม่ทราบแต่ถ้าน้องหลิงหลิงไปอ่ะก็ต้องดูบทดูอะไรให้มันดีๆต้องเสริมภาพลักษณ์ตัวเองแต่น้องหลิงหลิงดูแล้วเป็นคนมีสมอง เขาเลือกบทอยู่แล้วแหละถ้าจะไปจริงๆอ่ะนะอ่ะใครมีคอมเมนต์ว่ายังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะสำหรับคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะขอบพระคุณที่รับชมค่ะ